ระรานตามากๆนะครับรถยนต์มือสองนะครับที่ปฏิพัทธ์ออโต้วันนี้นะครับจัดโซนรถใหม่นะครับมีบริการกันเยอะแยะมากมายเลยจอดเรียงรายกันแบบนี้ไม่ใช่แค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับพร้อมเลยฝั่งนี้ก็มีแบบนี้เลยนะครับเยอะแยะมากมายเลยมากกว่าสองร้อยคัน นะครับปีสิบสามหน้าแชมป์นะครับขับสองก็มีนะครับ MU-X ปีสิบแปด สามจุดศูนย์ก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับหรือเจ้าจะเป็นอ่า Honda เอช อาร์ วี ปีสองพันสิบเก้านะครับคันนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทตัวท็อปสุดเลยตัว อาร์ เอส แบบนี้สีส้มๆนะครับสวยๆแบบนี้เลย นะจอดเรียงรายกันให้แบบนี้แล้วที่ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ เยอะแยะมากมายกำลังจัดโซนรถใหม่นะครับสวยๆนะครับวันนี้นะบรรยากาศแดดร่มลมตกนะครับก็ มาเลือกรถยนต์มือสองที่คุณลูกค้ากำลังตามหาอยู่ได้นะครับมาพบกับโปรโมชั่นช่วงเดือน กันยาด้วยนะครับกันยานี่โปรโมชั่นร้อนแรงมากๆนะครับผมบอกได้คำเดียวนะครับนะทักสกิดกันเข้ามาครับหากสนใจนะครับสกิดเข้ามาได้นะครับแอดทงแอดทราดมีมาบริการกันพร้อมแล้วนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ